สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรคไข้เลือดออกและโรคชิคุนกุนยากันนะคะ โรคไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออกเกิดจากการติดเชื้อไวรัสแดงกี ซึ่งมีทั้งหมด 4 สายพันธุ์ คือสายพันธุ์ 1 2 3 และ 4 การระบาดมักเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝน โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคค่ะ โรคชิคุนกุนยา โรคชิคุนกุนยา หรือที่เรียกว่า โรคไข้ปวดข้อยุงลาย คือโรคติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่แพร่กระจายในมนุษย์ โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรค เชื้อไวรัสที่ถูกแพร่กระจายโดยยุงนั้น จะทำให้เกิดอาการปวดข้ออย่างรุนแรง ข้อติดขัด และมีไข้สูงเฉียบพลัน อาการของโรคไข้เลือดออกและโรคชิคุนกุนยา อาการของโรคไข้เลือดออกและโรคชิคุนกุนยา จะแสดงหลังจากที่ได้รับเชื้อจากยุง ผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการของโรค โดยมีความรุนแรงแตกต่างกัน ตั้งแต่มีอาการคล้ายเป็นไข้ จนถึงมีอาการรุนแรง ช็อก และอาจเสียชีวิตได้ โดยอาการจะเริ่มจากมีไข้สูง 2-7 วัน ส่วนใหญ่ไข้จะสูงเกิน 38.5 องศาเซลเซียส ไปจนถึง 40-41 องศาเซลเซียส ในบางรายอาจมีอาการชักเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในเด็กที่เคยมีประวัติการชักมาก่อนค่ะ มีอาการเลือดออก โดยจะตรวจพบเส้นเลือดเปราะและแตกง่าย ร่วมกับมีจุดเลือดออกเล็กๆ กระจายอยู่ตามแขน ขา ลำตัว และรักแร้ อาจมีเลือดกำเดาหรือเลือดออกตามไรฟัน ในรายที่มีอาการรุนแรงมาก อาจมีอาการอาเจียน คลื่นไส้ เบื่ออาหาร และถ่ายอุจจาระเป็นเลือดได้ ซึ่งมักจะเป็นสีดำ โดยอาการเลือดออกในทางเดินอาหารส่วนใหญ่ จะพบร่วมกับภาวะช็อกค่ะ สำหรับอาการตับโตกดแล้วเจ็บ เป็นอาการเฉพาะของโรคไข้เลือดออก ส่วนใหญ่จะคลำพบประมาณวันที่ 3-4 ส่วนอาการเฉพาะของโรคชิคุนกุนยา จะมีอาการปวดตามข้อ โดยมักจะเกิดกับข้อเล็กๆ เป็นส่วนใหญ่ค่ะ อาการที่ควรนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล คืออาการนำของภาวะช็อก โดยจะมีอาการถ่ายปัสสาวะน้อยลง กระสับกระส่าย มือเท้าเย็น เบื่ออาหาร และมีอาการปวดท้องอย่างมากค่ะ การดูแลรักษาเบื้องต้น ในระยะไข้สูง ผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการชักได้ หากมีไข้สูงมาก จึงควรให้ยาลดไข้ โดยควรใช้เป็นยาพวกพาราเซตามอล ไม่ควรใช้พวกแอสไพริน ไอบูโพรเฟน หรือสเตียรอยด์ เพราะอาจทำให้เกิดเกล็ดเลือดเสียการทำงาน จะทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหาร และทำให้เลือดออกได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากนี้จะต้องแนะนำให้ผู้ป่วยเช็ดตัวบ่อยๆ แนะนำให้สารน้ำชดเชย เพราะผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีไข้สูง เบื่ออาหารและอาเจียน ทำให้ขาดน้ำและเกลือโซเดียม ควรให้ผู้ป่วยดื่มน้ำผลไม้ หรือให้สารละลายผงเกลือแร่ค่ะ นอกจากนี้ยังต้องติดตามดูอาการผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะได้ตรวจพบและป้องกันภาวะช็อกได้ทันเวลาค่ะ วิธีการป้องกันโรคไข้เลือดออกและโรคชิคุนกุนยา ได้แก่ กางมุ้งทุกครั้งที่เข้านอน เมื่อออกจากมุ้งควรใช้สารทาป้องกันยุง ระวังอย่าให้ยุงกัดทั้งในบ้านและนอกบ้าน โดยสวมเสื้อผ้าที่มิดชิดและทาสารป้องกันยุงบริเวณที่โผล่พ้นเสื้อผ้า ป้องกันไม่ให้มียุงลายทั้งภายในและภายนอกบ้าน โดยใช้ไม้ตียุงไฟฟ้า หรือฉีดสเปรย์ไล่ยุง ยุงลายสวนต้องฉีดสารพ่นกำจัดยุงร่วมกับสารกำจัดลูกน้ำยุงลาย เดือนละ 1-2 ครั้ง ตามระยะเวลาที่เหมาะสมขึ้นกับชนิดของสารที่ใช้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ทำความรู้จักและได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกและโรคชิคุนกุนยาไปพอสมควรแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็รบกวนช่วยติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ